สุขของพี่ครับ
ความสุขของผมน่ะเหรอ
ครับผม
ก็คือไร้พันธนาการ ผมได้ใช้ชีวิตในการ ร้องเพลง ก็ผมทำงานกลางคืนมาสามสิบกว่าปี
โอ้
เออ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน
ตอนนี้ผมอยู่หน้าท้าวเวสสุวรรณที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับ นั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณวัดบางชันนะครับ และด้านหลังที่ผมได้ยินเสียงแว่วๆอยู่นะครับ นั่นก็คือศิลปินคนหนึ่งที่ผมกำลังจะพาเพื่อนๆมาหาเขาครับ และคนที่อยู่ตรงหน้าผมตอนนี้ก็คือพี่หรั่งนะครับศิลปิน
แม่สวัสดีครับผม
เปิดหมวกที่มีความชื่นชอบในเสียงเพลง ผมเชื่อว่าใครหลายๆคน ที่มาไหว้พระณวัดแห่งนี้นะครับ ก็ต้องได้ยินบทเพลงที่พี่หรั่งได้ถ่ายทอดออกมาให้ผู้คนที่ผ่านไปมาได้ฟัง และวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาถามถึงความ
ท้องฟ้าย่อมมีเวลาเปลี่ยนสี
สุขความทุกข์ของพี่เขา ว่าพี่หรั่งเขามีความคิดเห็นเช่นไร
ลำธารที่มีย่อมมีวันเพ็ญแห่งเดือนอาย
ศิลปินผู้มีใจรักในเสียงเพลง จะมีความคิดเห็นแตกต่างกับพวกเราอย่างไง
เมื่อร้อนแรงไม่มีเมฆฝนมาโปรยปลาย
ไปฟังกันเลยครับ
โอ้ย อืมอ่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม เอิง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  เอิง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 แต่แล้ว ดังเทวดาช่างปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจและคนสุดท้อง แม่รจนาช่างเอิงเอิง ไม่มองเจ้าชายแต่เห็นเงาะเป็นทอง
ความสุขของพี่หรั่งคืออะไรครับ
ความสุขของพี่ครับ
ความสุขของผมน่ะเหรอ
ครับผม
ก็คือไร้พันธนาการ ผมได้ใช้ชีวิตในการ ร้องเพลงเออเพราะผม ร้องเพลงมาตั้งแต่หนุ่มๆเออผมผ่าน
อ๋อครับ
เรื่องราวของ สังคมกลางคืนมาเยอะมากเออตั้งแต่
แสดงแสดงว่าพี่เคยทำงานกลางคืนใช่ปะ
เด็กๆก็ผมทำงานกลางคืนมาสามสิบกว่าปี
โอ้
เออผมก็เลยเบื่อ
นี่ทุกวันนี้คือความสุขใช่ปะ
เบื่อความ ใช่ครับผมเบื่อความที่มันหน้ามือเป็นหลังมืออะไรเงี้ยเออ เบื่อก็คือผมอยู่ที่นี่ผมก็มีความสุขผมก็เออผมก็เลยเลิกจากตัดขาดจากกลางคืนไป
ครับ
มาอยู่ตรงนี้ ได้กินอิ่มนอนหลับก็สบายแล้วได้ร้องเพลงแค่นั้น ชีวิตไม่ได้ต้องการอะไร
แล้ว แล้วแล้วความทุกข์ของพี่มีไหมครับ
ความทุกข์มันก็ย่อมมีหมดแหละแต่ว่าเราเราจะ เราเราจะอยู่กับมันหรือว่าเราจะเดินไปกับมันใช่ไหมถ้าเราอยู่กับมันเราก็ต้องไปฝักใฝ่กับมันมันก็จะเกิดทุกข์แต่ถ้าเราเดินไปกับมันเราปล่อยวางมันเราก็จะไม่มี เราก็จะเขาเรียกไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีหรอกเราก็จะ หลุดพ้นค่อยๆหลุดพ้นเออ
ก็แสดงว่าความทุกข์ของพี่นี่คือ
ก็อย่าไปจับมันแค่นั้นเอง มันเหมือนมันเหมือนความสุขเราก็ไม่ต้องไปจับมันเราใช้การ อุเบกขาเข้าใจคำว่าอุเบกขาป่ะมันก็คือการวางเฉยต่อ สุขและทุกข์ อยู่ตรงกลางแค่นั้นเองไม่ยากครับเรื่องพวกนี้ใช้ในคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน แน่นอนที่สุด
แล้วแล้วแล้วอนาคตของพี่ล่ะครับ
อนาคต ผมไม่ได้อยู่กับอนาคตนะผมอยู่กับวันเนี้ยผมอยู่กับวินาทีตรงเนี้ย
อยู่กับปัจจุบันนะ
เออผมผมไม่ได้คิดถึงวันพรุ่งนี้ว่าผมต้องทำอะไร
ครับผม
ผมคิดคิดว่าถึงวันพรุ่งนี้ผมก็ต้องลงมาอยู่ตรงเนี้ยแต่ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันต้องเป็นอะไรอะไรเงี้ย เพราะเพราะฉะนั้นผมก็จะอยู่กับวินาทีตรงเนี้ย เออ
ครั้งหนึ่งอ่ะมาแล้วไม่ไม่เจอพี่ไง
เพราะว่าว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงเขาเรียกช่วงโควิดใช่ป่ะช่วงโควิดทุกอย่างไอ้ไอ้วงการกลางคืนสวิตสวิตมันก็ปิดอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ต่างคนก็ต่างต้องไปหาอาชีพต้องอะไรเงี้ย ผมมาเจอผมมาเจอตรงเนี้ยแล้วผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมัน เราได้ค้นหาตัวตนเราเราได้ค้นหาในในสิ่งที่เราแบบ เราอยากร้องเพลงอะไรเราก็ร้องเราอยากนำเสนอเพลงอะไรเราก็นำเสนอไม่ต้องมีใครมามาคอมเมนต์ว่านู่นนี่นั่นคุณต้องมาเป็นอย่างนี้ต้องอย่างนี้อะไรเงี้ยเออ
พี่
มันก็เลยเป็นเป็นความสุขที่แบบว่าไร้พันธนาการ
ครับผม
นี่คือความรู้สึกของศิลปินเปิดหมวกผู้ที่มีใจรักในเสียงเพลง ขอแค่ได้ร้องเพลงอยู่ตรงไหนที่ใดเวลาใดสร้างความสุขให้แก่ตัวเอง
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน
และแก่คนที่มาเยี่ยมเยือนในสถานที่นั้นๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเจอพี่หรั่ง
วันที่ผ่านมา
ก็มาได้ที่วัดบางชันกรุงเทพมหานคร
ไรจุดหมาย มิตรแท้ที่ดีตลอดกาล โอเคนะครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
บทสรุปของเราก็ได้รับความในใจศิลปินกลางคืน ผู้ที่ผันตัวเองมาเป็นศิลปินเปิดหมวกณวัดบางชัน ก็คือพี่หรั่ง ผู้ที่มีความสุขไร้พันธนาการ ขอความสุขจงมีแด่พี่หรั่งตลอดไป สวัสดีครับ